สวัสดีค่ะออโรราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมเป็นธาตุลมนะคะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์กันทุกๆท่านนะคะ ปัจจุบันได้เก้าไม้เท้า ตัวเก้าไม้เท้าเนี่ยก็หมายถึงการงานต่างๆ ณ เวลานี้กำลังแก้ไขปัญหาต่างๆ ต้องบอกว่างานตอนนี้หนักมาก เก้าไม้เท้าเนี่ยวางไว้หลายงานมาก ทุกงานดันโตหมด ทุกงานดันไปได้หมดไง งานเนี่ยกำลังเริ่มแตกหน่อออกผลให้คุณได้เห็นแต่ละสาขาพร้อมเพรียงกันออกมาแบบชนิดที่เรียกว่าเฮ้ย ต่อไปมันเป็นอย่างนี้แน่เลย ต่อไปมันเป็นอย่างนั้นแน่เลย อย่าลืมนะคะ ใบที่มาประกบเนี่ยคือหกไม้เท้า นั่นหมายถึงว่างานที่เขาทำเนี่ยมันจะประสบแต่ผลสำเร็จเท่านั้น มันจะมีแต่การเจริญรุ่งเรืองเท่านั้น แล้วชาวราศีกุมภ์คุณ work อีกแล้ว คุณดีอีกแล้วอ่ะ คุณเจ๋งอีกแล้วอ่ะ สิ่งที่คาดหวังเลยเนี่ยคือห้าดาบ ก็ใครกล้ามาแหย่มกับฉันก็ลองดูสิ เขาบอกเลย เห็นมือที่เขาถือนะ ตั้งท่าไว้เลย และอีกสองดาบปักเอาไว้เลย อย่ามายุ่ง ตรงนี้คือเขตฉัน ห้ามวุ่นวาย ตรงนี้คือเขตฉันนะ แล้วถ้าเกิดใครจะมาเนี่ย เธอเห็นไหมฉันถือดาบอยู่ มาสิเห็นไหมฮะ สองคนไปหมดเลย ไม่มีใครจะมาอยู่หรอก ไม่มีใครจะมากล้าสู้หรอก สิ่งที่คาดหวังก็หมายถึงเอาแน่ เอาจริง จัดการเธอแน่นอน อย่ามาวุ่นวายกับฉัน ฉันกำลังจะทำงานทำการของฉัน พวกเธออย่ามายุ่ง อย่ามาวุ่นวาย ไปให้ไกล อะไรที่ไม่ถูกต้องออกไปให้พ้น เนี่ยค่ะ ชาวราศีกุม สิ่งที่ไม่คาดหวังเนี่ยแปดถ้วย ก็หมายถึงเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันครบจบแล้วเนี่ย อะไรก็แล้วแต่ที่มันดีงามเนี่ยก็ให้มันอยู่ของมันอย่างนั้นอย่าไปวุ่นวายกับมันแล้วเราก็ออกเดินทางเพื่ออย่าไปสร้างสิ่งใหม่ๆให้มันบังเกิดขึ้นมาอีกด้วยราชาถ้วย นั่นก็หมายถึงว่าความสามารถของคุณเนี่ยมันไม่มีขีดจำกัดใดๆทั้งสิ้นนะคะ ชาวราศีกุมจะทำสิ่งใดก็ได้ สร้างสิ่งที่มีชื่อเสียง สร้างสิ่งที่มีค่า สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่แผ่นดินนี้ หรือสิ่งที่อยู่ตรงนั้น การมองการไกลของคุณ การล้อมกรอบต่างๆ หรือว่าการควบคุมอารมณ์ของคุณ หรือว่าไม่ว่าจะเป็นการงานใดๆก็แล้วแต่การเจรจาการพูดของคุณมันจะมีน้ำหนัก และทำได้อย่างที่พูดด้วย ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะคะ ชาวราศีกุมใบสรุปเนี่ยก็มายืนยันอีกว่าหกไม้เท้าก็หมายถึงว่าสิ่งที่คุณมองการไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ล้อมกรอบไว้หมดมันจะประสบความสำเร็จของคุณในวันข้างหน้า เพราะบทสรุปเนี่ยคุณก็คือหกไม้เท้าผู้ที่กำชัยชนะทุกๆประการไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายธุรกิจต่างๆจะไปอย่างรุ่งโรจน์แล้วก็เป็นพลังของความแข็งแกร่งทุกอันจะเจริญเติบโตหมดแต่คุณวางแผนรองรับไว้อย่างดีอยู่แล้ว จึงไม่ต้องกังวลสิ่งใด เดี๋ยวเรามาถามพี่นางฟ้ากันนะคะ ว่ายังมีสิ่งใดขาดตกบกพร่องอีกไหมของชาวราศีกุม ก็ให้มองการเนี่ยให้ไกล แล้วให้มองการให้ขาด แล้วก็ให้มั่นใจว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะส่งผลถึงอนาคตยันลูกยันหลานได้ ยันประชาชนได้ทุกทุกทุกคนทุกที่เขาจะได้ใช้ในสิ่งที่เราเนี่ยสามารถที่จะทำสามารถที่จะได้เห็นประโยชน์ต่างๆ ที่เราเนี่ยได้กระทำไว้ พอเราทำเสร็จแล้วก็จงย้ายตรงนั้นออกไป เพราะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแล้วเห็นไหมคะ ต้องไปทำสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมอีกเห็นไหมคะ คนที่เขาเห็นเขาจะรู้นะคะว่าอ๋อนี่ชาวราศีกุมเขาทำไว้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะโจทย์ขานกันต่อไป ให้รู้จักว่าย้ายไปไม่ยึดติดนะคะไม่หวังที่จะต้องยึดติดอยู่ตรงนี้ว่าฉันว่าฉันว่าฉันคุณสามารถที่จะอยู่ตรงนี้ได้ แต่คุณก็สามารถที่จะไปจากตรงนี้ได้ มันจะดีกว่าเดิมอีกอ่ะการที่เรามูฟไปแล้วอ่ะนั่นหมายถึงว่าเขาวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วเขามองการไว้แล้วแล้วเขากล้าที่จะตัดสินใจหรือว่าเขามั่นใจว่าสิ่งที่เขาทำไว้หรือว่ามองการไว้เนี่ยมันจะประสบความสำเร็จมันจะมีประโยชน์ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดและสูงที่สุดในชีวิตเขาอีกขั้นหนึ่งนะคะเพราะเป็นการเติบโตและใครก็จะกล้ายุ่งกับเขาไม่ได้เด็ดขาดนะคะ ในชาวราศีกุมนะคะ ก็มีเท่านี้แล้วค่ะชาวราศีกุมดีแล้วดีอีกดีแล้วดีอีกนะคะเราต้องบอกเลยว่าดีแล้วดีอีกจริงๆ เพราะฉะนั้นคำใดในคลิปทำไมสุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสมัครสมาชิกกับอรทาโร่กันทุกๆท่านเลยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ